ข่าตะไคร้นะคะตำ หอมกระเทียมตำนะคะตำหยาบๆเดี๋ยวเราจะผัดไก่นะคะ ไก่ผัดพริกแกง ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมใส่หัวหอมนะคะ อันนี้กระชาย ใส่กระชายตำลงไปหยาบๆแล้วก็เพิ่มพริกแกงนิดหน่อยนะคะ ใส่ลงไป ไก่ประมาณครึ่งตัวนะคะ อันนี้ใส่พริกไทยอ่อน แล้วก็พริกพริก เม็ดใหญ่ ใบกะเพรา เครื่องปรุงก็มีน้ำตาลนะคะน้ำตาลมะพร้าว ซอสน้ำมันหอยนะคะ เอาน้ำมันใส่กระทะนะคะ แล้วก็ใส่พริก น้ำพริกที่เราตำเอาไว้ ผัดพริกแกงให้หอมหอมเลยนะคะ หอมแล้วก็ใส่ไก่เลยนะคะ ใส่น้ำล้างครกเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อย อันนี้ปรุงรสได้เลยนะคะ รสชาติจะได้เข้าไปในเนื้อไก่ ใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็เคี่ยวให้ไก่สุกก่อนนะคะ นี่ไก่ชิ้นใหญ่ เนี่ยค่ะ ใส่น้ำแล้วเคี่ยวไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ให้ไก่สุกนะคะ เพราะไก่เราชิ้นใหญ่ แล้วชิมรสชาติดู ถ้าชอบรสดีก็ใส่รสดีได้นะคะ เนี่ยค่ะ ใส่พริกกับพริกไทยอ่อนได้เลยนะคะ เพิ่มน้ำมันหอย ชิมรสตามชอบได้เลยนะคะ อร่อยแล้วค่ะ ใส่ใบกะเพราเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ไก่ผัดพริกแกง ใส่ใบกะเพรา น่าทานไหมคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ ตักใส่จานได้เลยนะคะ
ผู้รับผิดชอบในการเลี้ยง
เสร็จแล้วนะคะ ไก่ผัดพริกแกง น่าทานไหมคะ
เหมือนโกคู